สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอนะคะ หมกปลานิลใส่หม้อหรือว่าอ่อมปลานิลใส่หม้อง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบค่ะ วันนี้วัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ มีข้าวเบือพริกจินดาค่ะ ตะไคร้ค่ะ ที่โขลกแล้วนะคะ ตามด้วยปลานิลค่ะ ปลานิลที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ผักชีลาวค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ตามด้วยหัวต้นหอมนะคะ ต้นหอมของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ใบมะกรูดแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาหม้อมาวางแบบนี้เทปลาของเราลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่พริกที่เราโขลกนะคะ ตะไคร้ต้นหอมหรือว่าหัวหอมนะคะ แล้วก็ข้าวเบือค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยผงนัวขาดไม่ได้ต้องใส่นิดนึงค่ะ และก็ตามด้วยเกลือใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยเราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปนิดนึงค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ คือน้ำล้างครกค่ะ เพิ่มความอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเคลเคลนิดนึงนะคะ หรือว่าโคลนโคลนนิดนึงค่ะ ไม่ต้องคลุนเยอะเกินไปค่ะ และตามด้วยเราก็จะใส่นะคะ ต้นหอมที่เราหั่นแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผักชีลาวของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ และก็ตามด้วยนะคะ โคลนโคลนโคลนนิดนึงค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคลโคลโคลแบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมเปิดไฟค่ะนะคะ ข้างหม้อไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะเปิดไฟไว้นะคะ ปิดฝาไว้สัก สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ หอมหอมมากๆค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะ แต่หอมมากๆค่ะ หอมสมุนไพรมากๆค่ะ เราก็จะพลิกปลาของเรานะคะ กลับไปกลับมาค่ะ และเราก็จะนะคะ เราก็จะปล่อยไว้นะคะ สักพักใหญ่ๆนะคะ สักประมาณ สิบ นาทีอีกรอบค่ะ เพราะว่าหมกปลานิลค่ะ หมกง่ายๆค่ะ หมกใส่หม้อไม่ต้องง้อใบตองค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ และไม่เป็นเมนูที่อร่อยสุดๆค่ะ จะทานกับข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ทานได้หมดค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดว่าอยากทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกกลับไปกลับมาเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ และเราก็จะปล่อยไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ให้ปลาของเราสุกดีก่อนนะคะ พอเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งปลาเราสุกดีแล้วนะคะ ตามด้วยเราจะใส่ใบมะกรูดตามหลังลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เราใส่ลงไปแล้วเราก็จะคุเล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 แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หมกปลานิลใส่หม้อค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ หมกปลานิลใส่หม้ออร่อยอร่อยหอมๆค่ะ นะคะ น่าทานมากๆมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ น่าทานมากๆค่ะ